พี่โตเกียวขยับลงไปนิดนึง จับหัว จับไหล่จับเอว เอามือวางไว้ที่ตัก เอาวันนี้KruBlueจะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องอะไรคะ จม ไม่ใช่เรื่องจมหรือลอย ก่อนที่จะไปทดลองKruBlueจะให้เด็กๆสมมติสันนิษฐานก่อนว่า ผลไม้ที่เด็กๆนำมาหรือว่าอุปกรณ์ที่คุณKruBlueนำมา มันจะจมหรือลอย ให้เด็กๆตั้งสมมุติขึ้นมาก่อน เด็กๆคิดว่ามันจะจมหรือลอยนะ เดี๋ยวKruBlueจะให้มาหยิบทีละคน ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่จมนะคะ ฝั่งนี้จมนะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ลอย ฝั่งที่ลอยจะต้องวางฝั่งนี้นะคะ ให้เด็กๆตั้งสมมุติฐานขึ้นมาก่อนว่า มันจะจมหรือจะลอยนะคะ สิ่งแรก อันนี้KruBlueนำมา อันนี้คืออะไรคะ บล็อก เด็กๆคิดว่ามันจะจมหรือลอย ไหนใครว่าใครว่าลอยยกมือขึ้น ไหนใครว่าจมยกมือขึ้น แสดงว่าลอยเยอะกว่า เพราะฉะนั้นให้อยู่ตรง ลอยนะคะ เอาอุปกรณ์KruBlueก่อนนะ เดี๋ยวอันอื่นจะให้เด็กๆออกมาวางนะ อันนี้คืออะไรคะ บล็อก เด็กๆคิดว่ามันจะลอยหรือจะจมคะ ลอยหรือจมคะ ลอย เพราะฉะนั้นเอาไว้ฝั่งนี้ ขอตัวแทนคนที่นั่งตัวตรงๆน่ารัก พี่ป๊อปค่ะ พี่ป๊อปมาหยิบหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ลูก ไม่ใช่หยิบผลไม้ อะไรก็ได้ พี่ป๊อปคิดว่ามันจมหรือลอยคะ จมหรือลอยคะ ลอยวางไว้ฝั่งไหนคะ ฝั่งนี้ โอเค พี่ป๊อปบอกว่าแอปเปิลน่าจะลอยนะคะ เชิญนั่งค่ะ ต่อไป เด็กๆไม่ให้เอาซ้ำกับเพื่อนนะลูก ใครจะออกมายกมือขึ้น พี่ไพค่ะ พี่ไพเอาอะไรก็ได้ลูก ยืนขึ้น ยืนขึ้น หันหน้าไปหาเพื่อน พี่ไพคิดว่ามะม่วงจมหรือลอย จม โอเค จม พี่ไพบอกว่าจม KruBlueหยิบ กรรไกรเด็กๆคิดว่าจมหรือลอยคะ ลอย
ลอย
ไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันแต่ตอนนี้ลอยไหนใครว่าลอยยกมือขึ้น
น้ำอะไร
ไหนใครว่าจมยกมือขึ้น ลอยเยอะกว่านะให้ลอยนะคะ
น้ำบอลลูน
ต่อไปพี่เจือเชิญค่ะเดี๋ยวเอาให้ลอยตรงนี้ดีกว่า พี่เจือหยิบขึ้นมาไม่ต้องซ้ำกับเพื่อนนะลูกห้ามซ้ำกับเพื่อนเอาอะไรก็ได้ค่ะ
น้ำอะไร น้ำ บรอกโคลี
มะนาวมะนาวพี่เจือคิดว่าจมหรือลอยบอกเพื่อนก่อน ลอย โอ้มีแต่ลอยทั้งนั้นเลยขอบคุณค่ะ
ทำไมกูจม
ต่อไปพี่เกดมาลูก เกด มาหยิบอันไหนก็ได้ เอาครูหยิบให้พี่เกดมาสมมติฐานโอเคมาค่ะ พี่เกดคิดว่าอันนี้ หยิบเองหยิบเอง
ไหน
ห้ามซ้ำเพื่อนนะ เร็วค่ะ เร็วมาพี่เกดคิดว่ากล้วยหอมจะจมหรือลอยคะ ลอยโอเค
ลอยแล้ว
ลอย เด็กๆคิดว่ามีแต่ลอยทั้งนั้นเลยเชิญนั่งค่ะต่อไป ใครยังไม่ได้ออกมาเอ่ย
หนู
พิมพ์หญิงก่อนก็ได้ลูกมา พิมพ์หญิงเอานี้ก็ได้หนูจะได้ไม่ซ้ำเพื่อน วางเลยจมหรือลอย
โอ้ยจม
พี่พิมพ์บอกว่าดินน้ำมันจมใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาทดลอง ดินน้ำมัน
จม
จมต่อไปขอ KruBlue นะคะ KruBlue ถือมะม่วงอยู่นะ
ลอย
จมหรือลอยนะ
ลอยลอยค่ะลอย ลอยค่ะลอยลอย
ลอยคนต่อไปพี่ป๊อปปี้ค่ะ
แต่ลอยต่ำเกินไปลอย
จมหรือลอยคะ
ลอย ลอย
ลอยต่อ
กำลังล้างเลย
ไปโตเกียวลูก
จมแน่นอน
ค่อยๆนะคะ
ไม่จม
เอามือออก
จมมันลอยนิดนึง
จ ม ต่อไปขอ KruBlue อีกรอบนึงนะเอามือออกก่อนลูกเอาปล่อยปล่อยเลย
มันลอยนิดนึงปล่อยกันไกล
กันไกรจมหรือลอยเอ่ย
จ ม
จมต่อไปพี่ เจือลูกเจือค่อยๆปล่อยนะคะมะกรูด
อันนี้ ลอ
ลอ
ย
ยพี่พิมพ์
ลอย
กล้วยลอยหรือจม
ลอ ย
ลอยแล้วก็นิชาค่ะ
ลอย
บล็อกลอยหรือจมคะ
ลอย
อย่าเพิ่งจับเด็กๆเอามือออกก่อน
จมเหรอเนี่ย
ต่อไปพี่โมโต้ค
นี่มัน่ไม่มีที่นั่ง
อยๆวางเลมอน
จมไป
อ
ลอย
ย่าเพิ่งดูมันก่อนฟังด้วยก่อน จมหรือลอย
จม ลอย ลอย
จมหรือลอยเอา
จม
จมอ่ะใครยังไม่ได้ปล่อย
ทำไม
อ่ะพี่ไผ่ก้อนหิน จมนะคะ แล้วก็พี่
ฉันไม่ได้เบียด
โชกุน โชกุน
ไม่ได้เบียด
คนอื่นอย่าจับลูกโชกุนเลโก้จมหรือลอยลูก
ไม่โตเกียวมันไปโดนดินน้ำมัน
จมหรือลอย
โอ้ยอย่ามาเบียด
จ มอ่ะคนสุดท้ายพิมพัฒน์ อยู่ไหนเอ่ย
ลองจับ
มะขามจมหรือลอย
เยอะ
แสดงว่ามีของจมกี่ชิ้นคะหนึ่ง
1 2 3 4
เอาของที่จมเอามือออกก่อนKruBlueดูก่อนทุกคนเอามือกอดอกไว้
ต้อง
กอดอก KruBlueจะนับนะของที่จมมี1มะขาม2หิน สาลี่แล้วก็
ดิน
ดินน้ำมัน KruBlueลืมหนึ่งคนอากีตาร์วาง
ครับ ล็อกลอย
ลอย สรุปเด็กๆเขียนแล้วเด็กๆเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันทำไม สิ่งของที่เราทดลองลงไปทำไมมันถึงลอยลูก
เพราะว่ามันมีรู
เพราะว่ามันมีเป็นโพรงข้างในหรือว่าความหนาแน่นมัน น้อยแล้วสิ่งของที่จมทำไมมันถึงจมคะ
เพราะว่ามันหนาแน่น
เพราะว่ามันหนาแน่น มันไม่มีรูข้างในหรือโพรงข้างในนั่นเองโอเคปรบมือให้ตัวเองบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย